บทที่สามสิบหก บ้านไร่ของเซนยอร์เมนโดชาสร้างแบบเม็กซิกันแท้ๆ ตัวตึกขาวๆและหลังคากระเบื้องสีแดงเป็นมันต้องแสงอาทิตย์จนดูเจิดจ้าสดสวยจับตา ถัดกำแพงสูงลิบเข้าไปก็คือลานจอดรถ แล้วยังมีกำแพงเตี้ยๆขนาดย่อส่วนแบ่งกั้นตัวบ้านและสวนดอกไม้ตรงกลางซึ่งคนที่นี่เรียกปาติโอ น้ำพุพุ่งฝอยต้องแสงอาทิตย์จนเกิดเป็นรุ้งกินน้ำสวยงามกลางแสงแดดระยิบระยับ กลิ่นหอมของดอกไม้นานาชนิดดูจะอบอวลอยู่ในอากาศหล่อนแหงนหน้าขึ้นมองไปตามระเบียงกว้างยาวซึ่งแล่นไปทั้งซ้ายขวา ต้นไม้ที่ไม่มีใบ ทั้งห้อยทั้งแขวนและที่เลื้อยขึ้นไปตามตัวตึกดูมากมายสวยงามเสียจนอยากจะกลั้นใจ ดงดอกมะลิขาวโพลและกาดิเนียที่ออกดอกโตสีขาวหอมแรงมีอยู่แทบจะทุกมุมบ้านก็ว่าได้ กุหลาบหลากสีคงได้รับการบำรุงเป็นอย่างดีมันจึงชูช่อออกดอกให้ไสวไปทีเดียว บางชนิดยังดูหนาเลื้อยเป็นพุ่มไปตามแนวโค้งของประตูหน้าต่างชั้นล่างของตัวบ้าน คนเม็กซิกันเขาถ่ายทอดความรักดอกไม้มาจากพวกเอสเต็กได้อย่างครบถ้วนหล่อนบอกตัวเองเงียบๆแล้วนึกถึงทะเลสาบของพวกเอสเต็กโบราณที่ทำสวนลอยน้ำปลูกดอกไม้จนเต็มพรืดไปหมด สระว่ายน้ำทันสมัยอยู่ข้างกำแพงหลังย่อมๆนั่นเอง สายแก้วเกือบจะร้องอุทานออกไปทีเดียวเมื่อถลาไปที่นั่นด้วยน้ำในสระใสเหมือนกระจกและออกสีฟ้าสวยราวกับท้องฟ้าเบื้องบนนั้น เจ้าของบ้านโปรยดอกมะลิสีขาวโพลไว้เต็ม สีฟ้าและสีขาวของดอกไม้ขับแข่งกันในตัวแถมส่งกลิ่นหอมเย็นต้องจมูก นี่หรือครับสาวน้อยของด็อกเตอร์ออสการ์เสียงทักมาจากเบื้องหลังของหล่อนนั่นเองแล้วตามด้วยคำอุทานอย่างล้อเลียนว่า Bonita Rosita Linda Señorita ซึ่งหมายถึงกุหลาบแสนสวย เจ้าของบ้านนั่นเองหล่อนแน่ใจจากท่าทางของเขาขณะจับมือแล้วเลยสวนกอบลุงออสการ์แบบเม็กซิกันอีกนั่นแหละ มัมหัวเราะคิกกับความเปรียบเปรยนั้นพลางพูดว่า รอให้บ่ายๆกว่านี้หน่อยเถอะค่ะเซนยอร์เมนโดชาแม่สาวน้อยของฉันจะสวยกว่านี้ คุณบอกเอมิลเขาบ้างหรือเปล่า เจ้าของบ้านเอี้ยวตัวมากระซิบ ยายแก่ที่พามาด้วยน่ะอายุมากเกินไปหน่อยโธ่ มิสซิสโลชาส่ายหน้า ผมมันคนปากไม่ค่อยดีนักหรอกแต่พูดอะไรเขวๆไม่ตรงกับใจนี่มันทำไม่ได้นะคิดยังไงก็ต้องพูดอย่างนั้นผมไม่ได้แอนตี้ผู้หญิงแก่นะเมียผมก็แก่แต่ว่ามันแก่ไปด้วยกันนี่มันคนละอย่างกับกรณีของเอมิลเขานะเซนยอร่า ก็เขาชอบของเขาอย่างนั้นกระมังคะเฟโรพึมพำนึกขันในใจไม่หาย นี่ครอบครัวโลเปสมาแล้วหรือคะ ครับเจ้าของบ้านตอบผมกำลังให้โมโชพาออกไปที่ห้องพักของคุณกับลินดาซินยอริต้าอยู่คนละด้านแต่มีระเบียงแล่นถึงกันตลอดเอมิลเขาจะไปอยู่ที่ตึกเล็ก สายแก้วมองไปยังตึกสีขาวสองชั้นซึ่งปลูกห่างจากสระว่ายน้ำไม่มากนักพลางบอกตัวเองว่าเขาอยู่ที่นั่น ตึกหลังนั้นเก่ากว่าหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านอธิบาย มีมาเดิมกับไร่แล้วก็คอกม้าที่นี่ ผู้พูดลดเสียงลงเล็กน้อยก่อนจะกล่าวต่อไปว่า ไร่แล้วก็คอกม้าของด็อกเตอร์เอมิล อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะครับตอนนี้เอมิลคงจะไม่อยากเห็นกระมังผมรู้ว่าเขาไม่เคยกลับมาแถวนี้อีกเลยถ้าจะเสียดายอยู่เหมือนกันม้าของเขามีมากกว่าใครทั้งหมด เมนโดชาถอนใจ ไอ้เรื่องธุรกิจการค้านี่ใครก็เดาไม่ถูกว่ามันจะขึ้นหรือลงรวยหรือเจ๊งไปเลยนะครับน่าสงสารแต่เขาก็ช่วยตัวเองมาจนถึงแค่นี้ผมนี่นับถือเขามากอยู่ละเป็นคนอื่นคงจะกลายเป็นบราเชโลไปเสียแล้วก็ไม่รู้ สายแก้วเดินตามมัมขึ้นไปที่ห้องพัก มีห้องให้แขกพักพิงหลายต่อหลายห้องล้วนแต่งไว้สวยงามด้วยเครื่องเรือนแบบหนักๆตามแบบฉบับของเม็กซิกันกันอีกเช่นเคย เปปิต้าไปนอนที่เรือนคนใช้ซึ่งอยู่หลังครัวใหญ่ตัวหล่อนเองได้ห้องนอนตามลำพัง แถมภรรยาเจ้าของบ้านซึ่งเข้ามาลูบหน้าลูบหลังจับผมดำยาวของหล่อนอย่างชื่นชมแล้วส่งภาษาสเปนิชเร็วปรือมาว่าโอ้ยผมสวยจริงๆเมื่อก่อนฉันก็มีผมสวยอย่างนี้แต่ตอนนี้มันแก่ซะจนผมเผ้ามันไม่ออกมามันอย่างแต่ก่อนแล้วล่ะหนูเอ้ย อยากว่ายน้ำในสระก็ได้นะเซนยอริต้า เจ้าของบ้านอนุญาตดอกมะลิเต็มสระหอมดีซะอีกกิโก้ว่าจะลงไปว่ายออกกำลังอยู่เหมือนกันเย็นนี้เรามีกับข้าวเยอะแยะกินกันไปทั้งเดือนก็ไม่หมด สายแก้วอดหัวเราะกับคำเปรียบเปรยนั้นไม่ได้เปปิต้าขึ้นมาช่วยเก็บของแล้วนั่นแหละหล่อนจึงได้ยินเสียงเคาะประตู กิโก้นั่นเองเขาสวมกางเกงอาบน้ำมีผ้าเช็ดตัวผืนโตพาดแขนว่ายน้ำกันเถอะ เขาเป็นฝ่ายชักชวนมะลิหอมฟุ้งไปหมดทั้งสระเลยตกลงนะฮะ เปปิต้ายิ้มกริ่มอยู่ข้างเตียง พอประตูห้องปิดและสายแก้วหันมาค้นหาชุดอาบน้ำของหล่อนแม่สาวใช้ก็กระซิบกระซาบขึ้นมาว่า น่าสนุกนะคะคุณว่ายน้ำกับดอกมะลินี่นะ สายแก้วหัวเราะหล่อนเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว แล้วชุดเดินทางออกเป็นชุดว่ายน้ำแล้วจึงคว้าผ้าเช็ดตัวลงไปที่สระข้างล่าง กีโก้ นั่งรออยู่แล้วที่ขอบสระขณะหล่อนใช้ยางหนังสติ๊กรวบผมยาวๆแล้วทับกันไว้ กลางศีรษะก่อนจะเลื่อนตัวลงไปในน้ำสีฟ้าสวย ดอกมะลิสีขาวพากันลอยไปรวมเป็นแผ่นกว้างทันทีที่ทรายแก้วเริ่มแหวกว่ายไปข้างหน้า กลิ่นหอมเย็นของดอกไม้และสายน้ำกับอากาศร้อนๆรอบตัวช่างผสมกลมกลืนกันดีทีเดียว กิโก้ว่ายตามมาห่างๆเสียงเขาชวนให้หล่อนว่ายแข่งข้ามสระนั่นแหละ ทรายแก้วจึงพยักหน้ารับ สองหูหล่อนจึงได้ยินเสียงปรบมือดังๆมาจากขอบสระที่มีเก้าอี้หวายสีขาวตั้งไว้หลายหมู่ มัมและลุงออสการ์รวมทั้งพ่อแม่ของกิโก้และเจ้าของบ้านอยู่ที่นั่น คนใช้หรือบรรดาโมโซ่ที่แต่งตัวแบบพื้นบ้านคือนุ่งกางเกงผ้าฝ้ายสีขาวตุ่นๆและสวมเสื้อสีเดียวกันเดินเท้าเปล่ายกเครื่องดื่มและผลไม้ของกินเล่นมาตั้งที่โต๊ะ สาวใช้ของที่นี่แต่งเนื้อแต่งตัวพอๆกับเปปิต้าด้วยมีเพียงกระโปรงยาวถึงข้อเท้าและเสื้อเชิ้ตอีกตัวเดียวเท่านั้น เสียงปรบมือเชียร์ทั้งหล่อนและกิโก้ดังเป็นจังหวะ ดูเหมือนกิโก้จะหย่อนกำลังของเขาให้หล่อนว่ายขึ้นหน้าด้วยซ้ำ ถึงขอบสระอีกด้านนั่นแหละหล่อนจึงเห็นมาเรียที่เดินไปสมทบกับพวกผู้ใหญ่ที่โต๊ะของว่าง เอมิลเดินตามมาข้างหลังสายแก้วเห็นเขานั่งลงที่เก้าอี้หวายสีขาวสะอาดข้างเจ้าของบ้านนั่นเอง ในตาเขาจับอยู่ที่หล่อนแวบเดียวเท่านั้นจริงๆเขาก็หันไปสนทนากับลุงออสการ์โดยไม่ได้หันมาอีกเลย เหนื่อยไหมแซม กิโก้ว่ายน้ำเข้ามาใกล้ๆในตาเขามีแววหัวเราะเต็มที่คุณชนะผมนะฮะ ก็คุณไม่ได้ว่ายเต็มแรงนี่สิคะ หล่อนว่ากลับไป ผมชนะมันก็ไม่สนุกละสิเขาหัวเราะออกมาในที่สุด ฉันจะขึ้นไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวละค่ะ สายแก้วทำท่าจะขึ้นจากน้ำเอาเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสิคนพูดยั้งหล่อนไว้ อากาศยังร้อนออกจะตายในน้ำนี่เย็นดีแล้วก็หอมมะลิออกฟุ้งอย่างนี้คุณจะรีบขึ้นไปไหน จริงอย่างที่เขาว่าหรอกแต่ทำไมหล่อนถึงได้หมดสนุกก็ไม่รู้เหมือนกันคงเพราะมีคนจูงม้าเดินอยู่นอกกำแพงที่กั้นระหว่างสระว่ายน้ำกับกำแพงใหญ่ข้างนอกนั่นก็เป็นได้ ฉันขี้เกียจเสียแล้วล่ะค่ะ อยากออกไปดูที่คอกม้าสักหน่อยคุณจะไปกับฉันไหมคะกิโก้ หล่อนชวนเขาอ่ะตกลงตกลง คนพูดโหนตัวขึ้นจากน้ำอย่างว่าง่ายเหมือนกัน คุณลุงว่าคุณชอบม้าเหลือเกิน คอยดูวันมะรืนนี้นะสิฮะม้าเยอะแยะไปหมดทีเดียวที่นี่มีข่าวว่าจะมีการแข่งปราบม้าพยศด้วยนะฮะ สายแก้วตาโต แล้วหล่อนก็นึกถึงเอมิลอีกจนได้ เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำสระผมจนมันหมาดดีแล้วนั่นแหละหล่อนจึงลงมาพร้อมกิโก้ คอกม้าที่นี่ไม่ต้องปิดมิดชิดอย่างของมัมซึ่งอยู่ในเขตอากาศหนาวแถมมีหิมะตก หล่อนชอบใจเสียจริงๆ เดินพลางหัวตาหล่อนก็รื้นขึ้นทีละน้อยยิ่งเห็นม้าแต่ละตัวอยู่ในซองของมันสายแก้วก็นึกถึงม้าทั้งหลายที่ตายอยู่ในไฟมากขึ้นเท่านั้นโดยเฉพาะเจ้าเอลชนุก ท้ายที่สุดหล่อนถึงกับต้องนั่งลงบนลังไม้เปล่าๆขาแข้งแทบจะไม่มีแรงเดิน เมื่อเงยหน้าจากฝ่ามืออีกครั้งนั้นกิโก้กำลังคุยอยู่กับคนงานที่ด้านหลังของคอก สายแก้วลุกขึ้นเดินเข้าไปหาม้าสีดำปลอดดูสวยงามกว่าเพื่อนที่ถูกผูกไว้ หล่อนทำเสียงให้มันรู้ส่งภาษากับมันอย่างที่เคยทำกับเอลชนุก ดูเหมือนม้ามันจะเข้าใจดีว่าหล่อนคงคลุกคลีกับสัตว์จำพวกเดียวกันมานาน ท่าทางมันจึงเป็นมิตรเสียเหลือเกิน ขณะหล่อนกอดคอมันแล้วซุกหน้ากับขนนุ่มๆเกรียนๆตรงนั้นพยายามเก็บน้ำตาไม่ให้ไหลออกมา แล้วหล่อนก็เห็นเอมิล เขายืนกอดอกไม่ไกลจากคอกม้าตัวนั้นเท่าไหร่ ในตาทั้งคู่ที่ทอดจับมายังหล่อนและเจ้าม้าสีดำบอกอะไรบางอย่างสายแก้วไม่ได้สนใจ หล่อนรู้แต่ว่า หัวจิตหัวใจตัวเองกำลังละลายเข้าไปหาเจ้าม้าตัวนี้ถ้าเป็นเด็กกว่านี้หล่อนคงสมมุติให้มันเป็นเจ้าเอลชนุก เอลชนุก หล่อนเรียกมันออกไปอย่างนั้นเอง เอมิลเดินเข้ามาหาในที่สุด เขาวางมือลงบนหลังม้าตัวนั้น ในตาที่เคยทั้งคมทั้งดุ เปล่งประกายอ่อนโยน จนหล่อนสัมผัสได้ทีเดียว ม้าตัวนี้มีเลือดผสมอาราเบียนถึงสามในสี่ เป็นของซินยอเมลโดชา ขามันได้รูปและก็ยาว รูปร่างสวยเพรียวออกอย่างนี้ เขาชี้มือไปที่ม้าตัวอื่นๆก่อนจะกล่าวต่อไปว่า พวกนั้นเป็นม้าตามบ้านที่เป็นบ้านไร่ธรรมดา เราเรียกกันว่ากอรรีเอนเตสเห็นไหม ตัวมันเล็กแต่ไวกระฉับกระเฉงดี ฝีเท้าไม่เลว ถึงจะดูผอมก็รองแต่มันแข็งแรงนะ มีม้าสีน้ำตาลแดงอย่างนี้เองนั่นหรือคะ สายแก้วถามออกไปเบาๆ แล้วหล่อนก็เผลอเช็ดน้ำตาตัวเอง ดูเหมือนเอมิลจะเห็นในตาชุ่มๆคู่นั้นของหล่อนเหมือนกัน ส่วนมากก็มีแต่สีอย่างนี้แหละ แต่ม้าที่จะออกแสดงออกแข่งวันมะรืนนี้ใหญ่กว่านี่ บางตัวสูงประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า มือ สูงนักก็ไม่ได้ แสดงแบบต่างๆไม่ถนัด ส่วนม้าอีกพวกที่ตัวมันเล็กๆ ขนาดให้เด็กขี่เล่นนั่น เราเรียกว่าชาปาโร่ ตอนนี้ถ้าใครกำลังเพาะพันธุ์แล้วก็ส่งไปขายที่สหรัฐได้ราคาดีทีเดียว หล่อนได้ความรู้จากเขาอีกเช่นเคย เอมิลเดินไปดูม้าตัวอื่นๆ แล้วหันมาถามว่า อยากมีม้าอีกไหมล่ะ แซม ค่ะ สายแก้วตอบโพล่งออกไปแทบไม่ต้องคิด เซนยอร่าโรชาไม่อยากมีม้าอีกสักตัวเดียว เขาเอ่ยช้าๆ หล่อนเม้มปากเข้าหากันชั่วครู่ ก่อนจะพึมพำออกไปว่า ฉันยังอยากมีม้าของตัวเอง ตัวเดียวก็พอ แล้วฉันจะให้มันชื่อว่าเอลชนุก เสียงหล่อนพร่าลงเหมือนจะบอกตัวเอง มากกว่าจะสนทนา หรือบอกกล่าวให้เขารู้ คงจะมีกับเขาได้สักวันหรอกนะ เอมิลเปรยขึ้นก่อนจะบอกว่า อัสตา-มายาน่า กลับไปบ้านดีกว่า เดี๋ยวเขาจะมีงานเลี้ยงให้ด็อกเตอร์ออสการ์กับเซนโยรา กิโก้ จบ บทที่สามสิบหก เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็น คำแนะนำ ติชมได้ ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ